พี่น้องเอ้ยแสนดีใจพันเท่าปทุมมามีทองใหญ่ใกล้ถึงวันประสูติแล้วให้ซึ้งเจ้าได้ซื่นสม
ดีใจน้ำพง
อามาทั้งหลาย
ครับ
พวกเจ้าบ่ดีใจน้ำเฮาในบ่ฮะ
โอ้ยสุดแสนจะดีใจพระเจ้าค่ะ
แน่นครับ ดีใจมันถึกเลข
บักนี่ดีใจจนผมล้นพระเจ้าค่ะ
แต่เขามาในเวียงในบ้างเฮาบ่ท่านได้เห็นผม <laughs> แจ็คเกียร์อยู่
พระองค์ก็ต้องแปลกใจพระเจ้าค่ะมันใช่แชมพูผิดยี่ห้อ
แม่นบ่
มันใช่แชมพูบอกเขย่าขวด
มีข่าวดีมาบ
ใกล้สิได้
โอ้
อก
ว้ายคุณเอกเข้าดียังมาไกลๆเฮาดู
พระองค์ ผู้ข้ามีข่าวดีมาบอกพระเจ้าค่ะ
เข้าดีอันไหน
ตอนนี้เหสีปทุมมาทรงคลอดบุตรแล้วพระเจ้าค่ะ
ว้าวปทุมมาคลอดแล้ว
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ว้ายสิได้เห็นหน้าเลย
พระองค์
อ่ะ
และยิ่งเซอร์ไพรส์มากกว่าเก่าอีก
เสื้อไปอันไหน
เหสีปทุมมา เพิ่นคลอดเป็นบุตรแฝดสี่ต่อเลยพระเจ้าค่ะ
คลอดบุตรสี่โต
สี่
เดี๋ยว
สี่องค์พระเจ้าค่ะ
คลอดบุตรสี่องค์ว้ายอยู่ใส่ละอยากเห็นหน้าแล้ว
พระองค์อยากเห็นหน้าแล้วมันบ่
แม่น
อามาสร้าง เอาไม้พระองค์ทอดพระเนตรแล้วลูก
สีนาคือเฮ้านี่สีนาคือปทุมมากับพระจักร
ต้องลองพระองค์พระเจ้าค่ะสดสวยเหมือนพระมเหสี
ทอดเนตรพระเจ้าค่ะ
อามาสร้าง โอ้ยสิได้เห็นหน้าลูกแล้ว
ซีโตคักคัก
กีบลีกีจะ โอ้ย
เฮ้ย
นี่อย่างเนาะ
นี่พระเจ้าสองคนนี่รอดเล่นกับพ่อเป็นวะฮะ
หาเรื่อง
จังไรจักการที่เอาลูกหมามาไว้ยังสิ
โทษถึงข้อขาด
มึงสองคนไม่อยากตายป่ะ
พระองค์
ฮะ
พระองค์ใจเย็น อย่าพาทรงกริ้วพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้ พระมเหสีอัคคีพระชิมาชี้แจงแถลงไขเองพระเจ้าค่ะ
ชี้แจงอะไรอีก
เจ้าเกี่ยวนะพระเจ้าค่ะ
เลขซีซีพ่อหัวเนี่ย
เศร้าเนี่ยซีซีเศร้าเนี่ย
บ่เป็นบ่ถึงเลขซีซีบ่น้องคือเป็นบ้าแล้วบัดนี้เนาะ โอ้ย เศร้าแน่
ผู้ใดปล่อยแพ้
หัวโผดโพกหัวพะโลพงาน
เสด็จพี่พี่คะ แม่นแล้วพี่คะเรื่องนี้มันต้องมีคนตายพี่คะเสด็จพี่ คนที่มันต้องตายนะก็คืออีปทุมมาเท่านั้นพี่คะถูกต้องแล้วเพคะเสด็จพี่หูบอสิ่งที่เสด็จพี่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันเป็นความจริงพี่คะ
เดี๋ยว
อีปทุมมามันไฟต่ำมันสมสู่กับสัตว์มันเลยออกลูกมันเป็นหมาพี่คะเป็นบ่เป็นน้องแม่แล้วพี่คะ
อาคี เจ้าก็บอกไปโทษทีมโทษแดน
เอา
ไผสิมาส่งสู้กับสัตว์ออกรู้ว่าเป็นหมาสิมันเป็นไปบ่ได้ดอก
เสด็จพี่บ่เสื้อน้องก็ลองถามอามาสนมแม่น้องของหม่อมฉันมึงไหมพี่คะ
น้องปี
พระองค์
มันเป็นความจริงอยู่บ่หาบอกมาเบิ่งดู
สิ่งที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นตอนนี้นะเป็นความจริงทุกประการไหมคะเหสีปทุมมาคลอดลูกออกเป็นหมาเพคะ
หมา
แม่นแล้วพี่คะเสด็จพี่
พระเจ้าค่ะ
เศร้าก่อน
เอา
เรื่องนี้เนี่ยเฮายังมาท่านเสือ นอกจากได้ยินจากปากของปทุมมาเอง
อุ้ยเสด็จพี่ น้องเว่าในเรื่องจริงได้พี่คะ
อมาตย์หลอด
พระยาค่ะ
ไปตามตัวปทุมมาออกมาหาเฮาเดี๋ยวนี้
ไปติดตามมา
เบิกตัว เขาบาหัน
โอ้ยบักผ่ามึงเลยเบิกตัวพระ
เสด็จพี่
มันจะเป็นไปได้ไงฮะ
มเหสีปทุมมา
ใจเย็นๆนะพี่คะ
อันบ่ มาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆถามนางนะพี่คะเสด็จพี่ แต่ว่าคันเป็นความจริงนางก็คือสิว่าบอกเสด็จพี่ดอกพี่คะว่ามันเป็นเรื่องจริงพี่คะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ปทุมมา ไพฟ้าราษฎร ทัศสีทัศาทั้งหลายนี่ คือทราบว่าเจ้าไปสมสู่กับสัตว์ จนไม่ได้ออกลูกว่าเป็นหมาอังสี่ มันเป็นความจริงหรือว่าถูกใส่ลายจริงๆฮะบอกมาออกมากระดู
เสด็จพี่เว้าเรื่องอย่างเพคะ มันโมเมนความจริงเลยเพคะเสด็จพี่
เสด็จพี่
แม่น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 
ตัวพี่คะตัวพี่คะ
ตอนปทุมมาสิคอดพวกเสนาเดี๋ยวเอาผ้ามาปิดตาปทุมมาไว้
เฮ้ย
โอ้ยมันจริงไหมคะ
แต่หูของปทุมมายังได้ยินเสียงไห้เป็นเสียงคนอยู่
ผู้ใดปิดไป
พ่อแม่
เลยเพคะเสด็จพี่
นั่น นั่นนั่น
มันโมเมนความจริงเพคะเสด็จพี่
ได้ยินเสียงเด็ก
คนจังไหน
ตัวพี่คะเสด็จพี่
ปทุมมา
ปทุมมาถูกใส่ไหลเพคะเสด็จพี่
ใส่ละเด็กใส่ละลูกเขาอ่ะ ฮะ
เสด็จพี่ถามสนมได้เพคะเสด็จพี่ โมเมนความจริงเพคะ
หาว่าจะแม่ใจลายเลยปะคะเนี่ย
เหตุไฉนมันก็มีแต่หมาหน่อยสี่ตัวสี่
เสด็จพี่
ขั้นว่าพิตาของเจ้า
โมเมนเพคะเสด็จพี่ปทุมมาถูกใส่ไหลเพคะ
สนมของเจ้านี่ เห็นอยู่บ่ฮะ
นั่นบอกแล้วว่าส้มนี่ว่าเห็นสักคนพี่คะทางนี่เห็นพี่คะเสด็จพี่ หลักฐานมันมีขนาดนี้
ปทุมมา
เสด็จ
แล้ว
กะ
พี่ฟังปทุมมาก่อนเพคะ โมเมนความจริงเลยเพคะเสด็จพี่
เสด็จพี่อย่าไปเสือนะพี่คะ
ปาติโท เสียแห้งที่กูหัก เสียกูแห้งที่กูเอามึงเลี้ยงมาดูเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี เหตุไฉนมึงจังเวรยังเสียกูฮะ
เอา
ไปสมสู่กับสัตว์ จนว่าเอาลงมาเป็นหมางสี่ ไพ่ฟ้าราษฎรหู กูจะลาไปไว้ใส่
เสด็จพี่มันโมเมนความ
แม่นแล้วพี่คะ
ปาติโท
จริงเลยเพคะ
หูหอใส่ไอไปหอดหัน
แม่นแล้วพี่คะ
เสด็จพี่ปทุมมาถูกใจลายเพคะ
ไป สู่ทั้งหมดนี่ รถของมึงนำ สีนี้ไปใส่กันนี้ไป
เอา
ออกจากเวียงจากว่างกูไป ไป
เสด็จพี่